สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ โบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้เจอเจอกันนะฮะคุณลูกค้าคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าตามคำมั่นสัญญาที่ผมพูดเอาไว้นะครับ ว่าจะ รีวิว Pajero Sport นะครับ มาเลยครับคุณลูกค้าครับตัวนี้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้น เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ คุณลูกค้าเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารครบโอน พรบภาษีไม่ขาดนะครับ ว้าวลูกค้านะครับ <coughs> ขออภัยครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะครับลูกค้าเป็นรถยนต์สุดหรูเลยนะครับนะฮะรถบ้านสภาพเดิมๆมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณลูกค้าไม่มีชน ไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะ ลูกค้านะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ ข้างในสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้คุณลูกค้าดูกันแบบชัดๆ ดูกันแบบช้าๆละเอียดเลยนะครับนะฮะมากันเลยนะครับคุณลูกค้า สวยมากๆเลยเรื่องของสีสันนะครับ คุณลูกค้าครับให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีแบบว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีซีดไม่มีด้านนะครับ ไม่มีแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถขับดีมากๆลูกค้านะฮะระยะทาง ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร สามารถทำความเร็ว ขึ้นเป็นร้อยได้นะคุณลูกค้านะ นะฮะผมทำการออลองขับดูนะครับ จากจุดยูเทิร์นน่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเนี่ยความเร็วซัดไปที่ร้อย ร้อยสิบนะฮะลูกค้าครับ อัตราการเร่งดีมากๆเลยนะฮะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะตัวนี้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับขับดีมากรถขับดีเลยครับลูกค้าไม่มี ไม่มีจุดไหนที่ต้องมาติแล้วนะครับกับรถยนต์คันนี้นะฮะ ครบคันเลยนะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นนะฮะ นะฮะไม่มีจุดไหนที่ลูกค้าที่ต้องตินะฮะลูกค้าติอย่างเดียวที่ว่ามันเป็นมือสองนะครับแต่ว่ามือสองในที่นี้ก็คือเป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะลูกค้านะฮะ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับโอ้โหลูกค้าใครได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณลูกค้าครับรถสวยอย่างนี้นะครับ เครื่องช่วงล่างบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะฮะ เครื่องช่วงล่างสุดยอดไม่มีผุนะฮะลูกค้านะฮะเป็นรถบ้านนะฮะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคุณลูกค้า นะฮะใครที่ได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกุญแจรีโมทด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะ เรื่องของสีสันนะให้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะฮะสวยมากๆเลยนะครับ หมายเลขสวยด้วยคุณลูกค้า โอ้โหข้างหน้าหล่อมากๆเลยนะฮะ หล่อและลงตัวมากๆเลยคุณลูกค้า โอ้โหดูครับดูว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับกับรถยนต์ คันนี้นะครับลูกค้า มากันเลยครับ ช่วงล่างดูสักหน่อยคุณลูกค้า สวยๆนะครับ อือหือ ยางเต็มๆนะครับคุณลูกค้า ซื้อไปเนี่ยเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ นี่เลยครับ สวยมากเลยนะฮะ โดยส่วนตัวนี่ก็ชอบนะครับคุณลูกค้า นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอขออนุญาตปีนข้างบนนิดนึง ตัวนี้ได้ความสูงด้วยครับ ผมจะปีนขึ้นไปถ่ายบนหลังคาให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับ นี่ครับหลังคงหลังคาไม่มีซีดด้านนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ครบคันเลยทีเดียวนะครับและเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับคุณลูกค้ามาแล้วนะครับกับรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ท่านใดที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆเนี่ย เรียกมาเลยคุณลูกค้า <laughs> เรียกมานั่งคันนี้ไปไหนไปกันนะครับไปเที่ยวกันนะครับอ่ะ โอเครอบนอกผมสรุปให้เลยนะสี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับแล้วก็มาชมภายในกันนะครับ ภายในคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ ดูซิลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองแล้วแล้วคันนี้นะลูกค้า คันนี้เวลาที่ส่งเนี่ยผมจะใส่สไลด์ออนส่งให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมจะล้างให้สวยๆนะครับแล้วก็จัดส่งให้คุณลูกค้าถึงบ้านนะครับโดยสไลด์ออนเลยผมไม่อยากจะขับรถรถรถหรูๆอย่างนี้ไปไปส่งคุณลูกค้านะเดี๋ยวมันจะเปื้อนฝุ่นไม่ใช่อะไรหรอกนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวจะใส่สไลด์ออนส่งถึงบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับ นะฮะมาลุ้นกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับอ่ะ ชมข้างในกันต่อเลยนะครับคอนโซลข้างหน้าโอ้โหสวยงามมากๆเลยมีเครื่องเล่นเสียงด้วยเวลาถอยหลังก็จะมีจอโชว์ตรงนี้นะครับผมนะฮะแอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กคู่ซ้ายขวาเลยนะครับผมท็อปสุดจัดเต็มเลยนะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ และเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้นะครับคุณลูกค้าใช้งานได้ครบปกตินะครับนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ แล้วก็พนักพิงได้นะครับนี่เลยครับคุณลูกค้า หนังแท้หนังเดิมนะครับจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ นะฮะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยบันดงบันไดอยู่ครบนะครับ ไม่ช้ำเลยรถไม่ช้ำเลยรถได้ความเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ รับประกันเลยนะครับผมแล้วมีจอด้วยข้างบนนะครับว้าวโอ้โห ดูหนังฟังเพลงกันแบบว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ อ่ามา ประตูหน้าผ่านไปนะครับ ต่อไปมาชมประตูหลังฝั่งซ้ายครับคุณลูกค้า ผมมายืนเทียบกับรถคันนี้แล้วผมเตี้ยไปเลยนะครับคุณลูกค้าความสูงผมนี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ผมกลายเป็นคนเตี้ยไปเลยนะครับรถสูงมากๆเลยนะครับ ทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับขี่นี่ดีมากๆเลยนะครับ ดูเบาะด้านหลังกันต่อครับคุณลูกค้า โอ้โหสวยมากนะฮะ นี่เลย นั่งข้างหลังและส่องกล้องไปข้างหน้าครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วการขับขี่เขาดีมากเลยนะครับคุณลูกค้า การขับขี่การตอบสนองเขาดีมากๆเลยนะครับอัตราการเร่งนี่โอ้โหยกนิ้วให้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับ เร็วแรงแบบสั่งได้เลยนะครับนี่ครับด้านบน ตรงนี้ก็จะมี แผงกันสาดให้นะครับของ Pajero Sport โดยตรงเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อ่าต่อไปต่อไปต่อไป มาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่เลยครับผมโอ้โหสวยสวย สวยจับใจ นี่เลยประตูหลังนะครับโช้คไม่มีเสียนะครับคุณลูกค้า นะครับใช้งานได้ครบปกตินะครับแล้วเบาะตัวนี้นะครับ เบาะตัวนี้สามารถที่จะพับก็ได้ตอนนี้ผมพับอยู่นะครับหรือว่าจะ ดันขึ้นมาเป็นที่นั่งก็ได้นะครับผมโอ้โหอำนวยความสะดวกสบายนะครับ จะขับไปตลาดนะครับไปซื้อกับพงกับข้าวนี่ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าวันไหนที่มีสมาชิกเยอะๆนะครับผมลูกค้าสามารถตั้งเบาะขึ้นมานะครับผมสามารถนั่งได้หลายคนเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเย็นทั่วถึงนะครับผม กว้างมากยาวมากเลยนะครับคุณลูกค้า โอเค ขออนุญาตปิดนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยลูกค้าดูดูความเงาของสีได้นะครับสีนี่เงาแบบว่าส่องกระจกได้เลยนะครับ นี่เลยครับผม สวยงามมากๆเลยดุดันมากๆเลยนะฮะ นะฮะแล้วเป็นแม็กแม็กก็แม็กแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับ นี่เลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับคุณลูกค้า คุ้มค่าแน่นอนนะฮะ <coughs> แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ย ผมเช็คแล้วนะครับผมผมขายถูกกว่าหน้าเต็นท์นะคันนี้นะ ขายถูกกว่าหน้าเต็นท์ ที่โคราชนะนะฮะที่อื่นไม่รู้นะฮะแต่ที่โคราชเนี่ยผมขายถูกกว่าหน้าเต็นท์นะครับ หน้าเต็นท์ทั่วไปเนี่ยตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะคุณลูกค้าปี สองพันสิบเอ็ด เขาขายกันอยู่ สามสิบห้า สามสิบหก แต่ผมขายไม่ถึงแน่นอนนะครับลูกค้าผมขายให้คุณลูกค้าไม่ถึงราคา สามสิบห้า สามสิบหก แน่นอนนะครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนนะครับลูกค้าซื้อจากผมนะครับได้ถูกกว่า ราคาหน้าเต็นท์แน่นอนรับประกันนะครับลูกค้าสามารถเช็คเองได้เลยนะครับ ราคาที่เขาขายกันนะครับ ตามพื้นที่ของคุณลูกค้าอยู่เนี่ยลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะ Pajero Sport ครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคุณลูกค้าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ลูกค้าเช็คดูได้เลยแล้วตัวนี้ได้ความพิเศษตรงที่ว่าได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคุณลูกค้านะครับ ไม่เคยชนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าลูกค้าซื้อไปจากผมนะครับแล้วไปตรวจสอบเจอทีหลังนะครับว่าเฮ้ยรถคันนี้เคยพลิกคว่ำมาเคยชนมาลูกค้าผมรับคืนเลยนะครับผมผมรับซื้อคืนคุณลูกค้าด้วยในราคาเต็มด้วยนะครับนะฮะรถเดิมๆนะครับน็อตเนี่ยไม่มีขยับแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ นะฮะ นี่เลยครับ พวงมาลัยเดิมๆนะครับไม่ช้ำด้วยนะครับแล้วก็จะมีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะครับเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมคุณลูกค้านะครับ นี่เลยครับสวยๆเลยนะครับใช้งานได้นะอ่าเดี๋ยว test ให้ดูนะครับเลื่อนหลังเลื่อนหน้าได้นะครับผมพนักพิงได้ปกตินะครับ ได้ครบปกติเลยนะครับ โอเคต่อไปเราไปชมห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับคุณลูกค้าแบบเปิดขึ้นมาเนี่ยดูแน่นๆเลยนะ นะฮะดูแบบไม่มีหลวมเลยนะฮะคุณลูกค้า โอ้โหสวยจริงๆนะฮะ นี่ครับ มากันเลยนะครับมากันเลย ดูบรรยากาศชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับ ฝากระโปรงนี่เงาวับเลยนะคุณลูกค้าที่ขาวๆเนี่ยมันเป็นเงาสะท้อนก้อนเมฆนะคุณลูกค้า นะฮะรถไม่มีซีดไม่มีด่างนะฮะ รถสวยเลยนะครับโอเค มา ปึ๊บขออนุญาตข้ามฝากระโปรงนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าโอ้โหสวยจับใจนะครับ ลูกค้าดูครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะไม่เคยแกะนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ครบเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับห้องเครื่องสะอาดมากไม่มีเยิ้มเลยนะครับ นะฮะให้คุณลูกค้าได้ดูถึงความชัดเจนเลยนะครับผม นะฮะนี่เลยเอาไปใช้งานกันนะครับคุณลูกค้าตัวนี้ซื้อใหม่ล้านกว่านะคุณลูกค้า ซื้อใหม่ล้านกว่าบาทนะครับนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับคุณลูกค้าราคาเหลือแค่หลักแสนเท่านั้นเองนะครับโอเคมาลำดับต่อไป ผมจะพาคุณลูกค้าไปสตาร์ทเครื่องกันนี่เลยกุญแจเดิมนะครับผม กุญแจเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับ ใช้งานได้ครบปกตินะครับโอเคมา สตาร์ทเครื่องสักหน่อยนะครับ เรียบร้อยเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับไมล์ไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะครับคุณลูกค้าโอเค ไป ไปฟังเสียงห้องเครื่องกันครับคุณลูกค้าตอนนี้ผมติดเครื่องไปแล้วนะครับผมมากันเลยครับ แล้วผมจะชักที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอแล้วก็ไม่ควันแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ คุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องนะครับ โอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ One two three เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมเอกสารครบ พรบภาษีรถบ้านสภาพเดิมๆไม่มีชนมาแน่นอนนะครับสภาพเนี่ยสวยเลยนะครับให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับหรือว่าจะ add LINE ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ วิดีโอคอลมาดูรถสดๆได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ห้า สี่สี่ศูนย์ นะครับลูกค้าครับอีกสักหนึ่งรอบนะครับราคาตัวนี้นะครับราคาทั่วไปผมเช็คแล้วอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก นะครับบางเจ้าก็สูงกว่านั้นนะครับแต่ว่าผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคา สามแสนสามหมื่น เท่านั้นเองนะครับ สามแสน กับอีก สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับคุณลูกค้า สามแสนสามหมื่น บาทนะครับกับรถบ้านสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับโอเควันนี้ผมพร้อมกับ Pajero Sport คันนี้นะครับต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ลูกค้านะครับสละเวลาอันมีค่าของคุณลูกค้าเข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปนะครับสนใจยังไงก็กลิ้งกลางเข้ามาหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ